สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆนักศึกษาใหม่ทุกคนนะครับ ก็ขอต้อนรับทุกคนเลยเข้าสู่รั้วเขียวเหลืองมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่เปรมนะครับ จะพาทุกคนไปดูอาคารสถานที่ต่างๆนะครับ ว่าจุดไหนมีอะไรตรงไหนอย่างไรบ้างนะครับ อาคารไหนทำอะไรนะฮะแล้วก็ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าป้ายของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ในอำเภอเมืองนะครับ และเดี๋ยวจะพาชมทั่วมหาวิทยาลัยเลย ทั้งในเมืองทั้งย่านมัทรีนะครับ ว่าจุดไหนมีอะไรตรงไหนบ้าง ไปกันเลย
เริ่มที่หน้ามหาวิทยาลัยเลยละกันนะครับ ก็เริ่มที่ประตู 2 ประตูนี้ก็จะสามารถเข้าได้เฉพาะรถยนต์เท่านั้นนะครับ ตามกันมาเลยครับ ก็จะเห็นกับร้านถ่ายรูปนะฮะธนาคารกรุงไทย แล้วก็มีเซเว่นด้วย ตรงนี้คือประตู 3 นะครับ และบนเซเว่นก็จะมีร้านขนมหวานร้านใส่นมนั่นเองครับ ขวามือที่นักศึกษาเห็นอยู่นี้ก็คืออาคารต้นน้ำนะฮะรอผู้ประกอบการมาพัฒนาพื้นที่นะฮะแล้วก็ถัดเข้ามาครับก็จะเห็นกับร้านคาเฟ่อเมซอนนะครับเป็นร้านกาแฟที่ฮิตมากเลยทีเดียว ต่อมาเลยครับนี่เลยก็คือลานจอดรถมอเตอร์ไซค์สำหรับนักศึกษาและก็บุคคลทั่วไปนะครับ ต่อมาครับอาคารสีฟ้าตั้งเด่นเป็นสง่านี้ก็คืออาคาร 15 ครับเป็นที่ตั้งของสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับเกี่ยวกับการขอใช้งานอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับรวมถึงเป็นที่ตั้งของศูนย์ภาษาด้วยการสอบประกันคุณภาพคอมพิวเตอร์กับภาษาอังกฤษก็มาที่อาคารนี้นะครับถัดมาก็เป็นโดมนะฮะสำหรับจัดกิจกรรมมี 2 หลังติดกันเลยนะครับตรงข้ามกันนี่เลยก็คืออาคาร 14 ครับก็เตรียมจัดตั้งเป็นวิทยาลัยการแพทย์ทางเลือกและบริบาลผู้สูงอายุนั่นเองครับ และนี่ก็คือสนามฟุตบอลนะครับแล้วก็มีเครื่องเล่นออกกำลังกายนะครับ ที่เห็นอาคารสีฟ้านี้ก็คืออาคารของคณะครุศาสตร์นะครับหรือว่าอาคาร 9 นั่นเอง ต่อมานะครับนี่ก็คืออาคารบรรณราชนครินทร์ครับเป็นของสำนักวิทยาบริการครับที่ตั้งของห้องสมุดนั่นเองนะฮะถัดมานี่คืออาคาร 4 ครับเป็นที่ตั้งของสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศเทคโนโลยีมัลติมีเดียต่างๆนั่นเองนะครับถ้าเข้ามาจากประตูที่ 2 ครับก็จะเห็นเลยนี่ก็คือศูนย์รวมจิตใจของชาวราชภัฏนครสวรรค์นะครับนั่นก็คือพระพุทธสัพพัญญูบรมครูประชานาถสังฆราชอุทิศพระพุทธรูปประจำมหาวิทยาลัยครับอาคารนี้คืออาคาร 5 ครับเป็นที่ตั้งของ NSRUBI หน่วยบ่มเพาะวิสาหกิจนั่นเองถัดมานี่ก็คือหอวัฒนธรรมนะครับด้านบนก็มีพิพิธภัณฑ์นะแสดงถึงประวัติของจังหวัดนครสวรรค์นะฮะแล้วก็นี่คืออาคารสำนักศิลปะและวัฒนธรรม ไปต่อกันเลยครับนี่ก็คืออีกหนึ่งสถานที่สำคัญสำหรับนักศึกษานั่นก็คือกองพัฒนานักศึกษา นะฮะสามารถมาติดต่อได้ที่บริเวณอาคารนี้นั่นเองนะครับ และตรงข้ามกันนี่ก็คือที่ตั้งของสำนักงานกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาครับหรือว่ากยศ.นั่นเองนะครับและก็เป็นที่ตั้งขององค์การบริหารนักศึกษาครับ ถัดมาเลยก็คือจะเป็นที่ตั้งของสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ครับ และนี่ก็คืออาคาร 10 คณะวิทยาการจัดการ อาคารนี้คืออาคาร 11 นะครับเป็นที่ตั้งของคณะเทคโนโลยีการเกษตรและเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ตรงข้ามกันเลยนะครับนี่ก็คืออาคาร 3 นะฮะก็เป็นที่ตั้งของสาขาภาษาไทยแล้วก็ภาษาต่างประเทศนั่นเองครับนี่คือโดมของคณะมนุษย์เขานะ และนี่ก็คืออาคาร 2 ครับคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สีม่วงแน่นอนครับเป็นอาคารของคณะวิทยาการจัดการครับอาคารนี้เป็นที่ตั้งของสาขาวิชานิเทศศาสตร์นะนี่ก็คือสตูดิโอของสาขานิเทศศาสตร์นะครับ นี่ก็คืออาคารของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับนี่สีเหลืองสวยงามตั้งเด่นเป็นสง่านะครับตรงข้ามกันเลยนี่ก็คือหอประชุมนะเชื่อว่าทุกคนต้องเคยมากันอยู่แล้วอย่างแน่นอนนี่ก็คืออาคารของสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์นะครับโอ้โหสวยงามทันสมัยมากๆเลยทีเดียวต่อไปกันเลยนี่เลยครับโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์นะครับนี่ก็เปิดตั้งแต่เนอร์เซอรี่ไปจนถึงระดับมัธยมเลยนี่ครับมาตรการเฝ้าระวังการระบาดของโควิดปฏิบัติตามกันด้วยนะครับ พาไปดูบรรยากาศกันสักนิดหนึ่งนะครับสวยงามร่มรื่นเลยทีเดียวนะครับ ตรงข้ามกันเลยนี่ก็คือเป็นที่ตั้งของศูนย์วิทยาศาสตร์นี่ของคณะวิทยาศาสตร์เขานะครับติดกันเลยก็คือนี่เลยศูนย์อาหารครับ NSRU Food Center ตึกนี้เป็นตึกของสาขาวิชานาฏศิลป์และการละครนะครับ ส่วนสาขาวิชาศิลปศึกษานะฮะก็จะอยู่ที่ถนนไกรลาศนั่นเองนะครับอีกหนึ่งสถานที่สำคัญเลยนะฮะสำหรับนักศึกษาทุกคนที่จะต้องทราบและรู้จักนะครับนี่ก็คือห้องร่มพยอมนะฮะอาคาร 8 เริ่มกันที่ห้อง 811 ครับเป็นสำนักงานชั่วคราวของสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนนี่ครับ มาติดต่อได้ที่ห้อง 811 นะครับ มีพี่ๆเจ้าหน้าที่พร้อมให้บริการอยู่ที่มอในนะฮะอย่าลืมปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิดด้วยติดกันเลยนี่ก็คือเป็นที่ตั้งของสำนักงานอธิการบดีชั่วคราวครับผมก็จะมีงานประชาสัมพันธ์นี่งานธุรการนะครับ แล้วก็งานการเงินนะฮะนักศึกษาที่อยู่ม.ในสามารถมาติดต่อการเงินได้ที่อาคาร 8 ห้องร่มพยอมนะครับ นี่ก็คือที่ตั้งของศูนย์พยาบาลและส่งเสริมสุขภาพนะฮะและนี่ก็คือสนามบาสนั่นเองนะครับและนี่ก็คือมอในไปมอย่านกันบ้างครับย่านมัทรี ว้าวเริ่มที่หน้าป้ายของมหาวิทยาลัยเลยนี่เป็นภาพมุมสูงนะครับสถานที่แรกภูมิใจนำเสนอนั่นก็คือศูนย์ประชุมและนิทรรศการนานาชาตินะครับนี่ให้ดูบรรยากาศนะครับตอนจัดงานอัญเชิญตราพระราชลัญจกรนี่เป็นไงล่ะครับสวยงามยิ่งใหญ่อลังการเลยทีเดียว ยิ่งใหญ่มากเดี๋ยวน้องๆนักศึกษาปีหนึ่งทุกคนก็จะได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้ มาเริ่มกันตั้งแต่ทางเข้าเลยบริเวณด้านข้างมหาวิทยาลัยนะครับอาคารแรกก็คืออาคาร 8 เป็นที่ตั้งของสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพนะครับ นี่เด็กสาธาก็จะอยู่ที่อาคารนี้นะครับ ห้องปฏิบัติการแพทย์แผนไทยครับ และนี่คือห้องปฏิบัติการสาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬาและส่งเสริมสุขภาพโอ้โห น่าเล่นมากเลยที่กำลังสร้างนี่คืออาคารวิจัยนวัตกรรมและพัฒนาผลิตภัณฑ์นั่นเองครับใกล้เสร็จแล้วไปต่อกันเลยครับนี่คืออาคารศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ และนี่ก็คืออาคารของสาขาวิชาวิศวกรรมนั่นเองนี่คือเป็นอาคารปฏิบัติการแปรรูปอาหารนะครับฟู้ดไซน์นะครับแล้วก็ตรงข้ามกันเลยนี่ก็คือ อาคารของสาขาวิชาเกษตรศาสตร์นั่นเองครับ ไปที่อาคารปฏิบัติการทางดนตรีของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะครับโอ้โหเพิ่งสร้างเสร็จสดๆร้อนๆเลยนะครับ ติดกันเลยนี่อาคาร 11 ครับเป็นอาคารเรียนรวมนะครับนักศึกษาที่เรียนที่ย่านมัทรีทุกคนจะต้องได้เรียนที่อาคารนี้ก็เป็นที่ตั้งของสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศด้วย ไปต่อกันเลยนะครับตรงข้ามกับอาคารเรียนรวมนะครับเข้ามาอีกนิดนึงนี่ก็คือเป็นที่ตั้งของสวนพฤกษศาสตร์นะครับข้างในก็จะมีพืชไม้นานาพันธุ์มากมายที่หาชมได้ยากก็มาศึกษาเรียนรู้กันได้ และพาไปดูอาคารที่เพิ่งสร้างเสร็จสดๆร้อนๆเช่นเดียวกันนี่ก็คืออาคาร Food Center นะครับหรือว่าศูนย์อาหารนั่นเองนะครับ ตรงข้ามกันนี่เลยอาคาร 9 นะครับเป็นของคณะครุศาสตร์ ไปต่อกันเลยครับอาคารที่อยู่ใกล้กับเสาธงนะครับตั้งเด่นเป็นสง่าเลย นี่คืออาคาร 2 นะครับเป็นที่ตั้งของสาขาวิชานิติศาสตร์ ถัดไปนะครับตรงข้ามกันนั่นก็คืออาคาร 1 ครับเป็นที่ตั้งของสาขาวิชารัฐศาสตร์และก็รัฐประศาสนศาสตร์หรือว่ารปศ.นั่นเอง ไปต่อกันเลยนะครับใกล้ๆกันนี่ก็คือศูนย์กีฬาอเนกประสงค์ครับนี่กำลังสร้างเลยใกล้เสร็จแล้วนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูภาพมุมสูงกันดีกว่านะครับจะได้เห็น นี่ชัดๆเลยนะครับว่า ความคืบหน้าตอนนี้ ไปถึงไหนอย่างไรแล้วใกล้จะสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็มีทั้งอาคารยิมเนเซียมมีสนามกีฬาชนิดต่างๆมากมายรวมถึงสนามฟุตบอลด้วย ไปต่อกันเลยนะครับ อีกหนึ่งสถานที่ที่อยากแนะนำให้นักศึกษาทุกคนได้รู้จักนั่นก็คืออาคาร 10 แห่งนี้ครับ เป็นที่ตั้งของสำนักงานอธิการบดี แล้วก็สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนเป็นศูนย์หลักแล้วนักศึกษาสามารถมาติดต่อได้ที่อาคารนี้นะครับ เป็นที่ตั้งของงานประชาสัมพันธ์ งานธุรการและการประชุม และนี่คืองานทะเบียนนะครับ มาติดต่อได้ที่นี่นะฮะสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนนั่นเองนะครับ และอีกหนึ่งสถานที่สำคัญนี่ก็คืองานการเงินนะฮะมาจ่ายค่าเทอมมาขอรับใบเสร็จได้ที่อาคาร 10 แห่งนี้นั่นเองนะครับ อาคารแห่งนี้ก็จะเป็นที่ตั้งของคณะผู้บริหารรวมถึงสำนักงานต่างๆด้วยนะครับเอาละครับและนี่ก็คือภาพรวมนะครับของอาคารสถานที่ต่างๆ ภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์นะครับ ขอบคุณนักศึกษาที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ